น้ำน้ำที่แช่นี่ต้องเอาใส่อะไรไหม
น้ำเปล่าๆค่ะ
รอ
น้ำประปานี่แหละ
ทำไมมันสดดี <laughs>
อุ้ยเราไม่ใช้น้ำอะไรเลย
ไม่คิดว่าเอ๊ะเขาหยอดไอ้พวกแบบเครื่องดื่มชูกำลังลงไปหรือเปล่านะทำไมมันสดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ได้หยอดอะไรเลย
เอาไปไหว้วันแม่ แลดูคึกคักเนาะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
พรุ่งนี้น่าจะคึกคักนะ
อ๋อ
ถ้าไม่คึกคักแม่ค้าก็จ่อยเลย
อุ๊ยแต่ ไอ
มันเรื่อยๆ
ไป วัดโสธรไปทางนู้นน่ะรถติดเยอะมาก
นี่สวยแล้วนะ
เออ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  รถติดเป็นทางมันวันหยุดเนาะพรุ่งนี้มันก็หยุด
ใช่เขาก็มาไหว้พระ เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้ร้านอาหารเต็มพาแม่ไปกินข้าว
อ่าเอ๊ะวันนั้นไปไหนไปพัทยาตรงสวนนงนุชก็บอกว่าวันแม่ฟรีแม่หนึ่งคนให้
วันแม่
<laughs> เข้าฟรีเขาบอก
นะยืมหน่อย ยืมสองล้าน
สวยๆทุกแบบเลยค่ะมาอุดหนุนได้นะคะ
จ้ะ จ้า เออ <laughs> ยังไม่ได้รีวิวูเลย
ดูด ต้องรีไว้ก่อน คนติดตามหนูเจ็ดพันกว่า <laughs>
เมื่อกี้เอาไปสามสอูงไม่เอาอีกสามนี่นะเออ
ดูด
ขอดินแม่แก้วกี่กรัม
สวยๆ
สิบกรัมแค่สิบแค่สิบ นะคะไอเนี้ย
คนละร้านหรือร้านเดียวกันคะร้านเดียวกันหรือคนละร้านเหรอ
ล็อกมัน เว้นนิดเดียว
อ๋อ
สวยสองล้าน
สวยๆดูดูหน้าแม่ค้าไว้นะคะแล้วมันอย่าลืมมาอุดหนุน
แม่ค้ายังโทรมอยู่เลย
โอ้ยไม่แม่ค้าสวยแล้ว ขายดอกไม้มันก็เลยดูมีชีวิตชีวา <laughs> อันนี้อันนี้อยู่ตลาดเก่าเนาะ
ตลาดทรัพย์สิน
ตลาดทรัพย์สิน
ข้างพลาซ่า
ข้างๆพลาซ่า
อ่ะรีวิวให้หน่อยนะคะ
มาอุดหนุนได้นะเออเนี่ย
อะไรสวยๆถูก
อืม ไม่แพง เนี่ยเลือกได้ด้วยเนี่ยบอกขอเปลี่ยนมะลิเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนให้
มีหลายแบบ
ดูสวยๆ โดนด่าแล้วเขาจอดรถรออยู่ข้างทาง <laughs> นี่นี่ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ